ตนอดหมดราคาจะพึ่งพาผู้ใด ใครจะแล มึงคิดแลเท่งเออ ไม่เหลืออะไรเท่ง ไม่เหลืออะไรจริงๆ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ ไม่เหลืออะไรจริง ไอ้ไรบัดเรือว่าไม่เหลืออะไร มึงแหลงไอ้หนู ไม่เหลือเบี้ยสักเบี้ยนี่ ไม่ให้ทำพรือ ไม่เหลือเบี้ยสักเบี้ย ใช่ แล้วมึงซื้อของเรียกว่านี่ มึงเอามาแต่ไหน เกลียดแลแรง เดี๋ยวเราแรงหกแล้วเจียยาวมึงอะ เอาเลยหนุ่ย ทีนี้เราก็ไม่ใช่พันพรือไอ้หนูนุ้ย เราถึงจะไม่ที่ยากจนพันพรือไอ้หนูนุ้ย เราก็อยู่ได้ อยู่แบบบ้านจนๆ เหมือนเรานี่ ไปไหนก็ไปได้ ไม่ต้องกลัว ไปหางู ไปหาผักหาปลา ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปที่ไหนก็เราไป คือว่าไม่อายคน ถูกไอ้เท่งว่าไม่อายคนนั้น แต่ว่าคนมันจะอายเราไอ้เท่ง อยู่กลัวทำไรคนอายเรา ไอ้หนูนุ้ย ร้องเพลงตามภาษาเรานี่ ทุ่งนาอยู่เย็นเป็นสุขของเรา เวลาก็ทำบุญทำทานเราก็ไปวัด รำกลองยาวมั่ง รำโหมั่ง ไรมั่ง โอเค ใช้ได้ หนุกไปที่ภาษาเรานี่ มึงคิดแลคนรวยๆ นี่เขาว่าแล้วก็คนรวยๆ แล้วก็นุ่งผ้าสะอาดสะอาด นุ่งเสื้อผ้าที่ว่าสุดยอด เวลาเขาจะทำอะไรก็ระมัดระวังนะคนรวย รู้ไหม จริงเหมือนกันไอ้เท่ง ไอ้ที่มึงแหลงนะ แล้วทีนี้ก็เขาระมัดระวังความอายมั่งไรมั่งตรงนี้ แต่ว่าเรานี่ไม่อายคนจนนี่ ถูกเหมือนกันเท่งที่มึงแหลง ทีนี้คนรวยแล้วก็นี่ เขาทำอะไรก็ดี เขากลัวขายหน้า ไอ้เราไม่กลัวขายหน้า ถูกเหมือนกันก็มึงแหลงเท่งเออ ไม่กลัว กูไม่กลัว วันๆ เนี่ยว่ากูนี่ต้องติดตายจนไม่ที่ไหนก็บ้าแม่หม้ายก็ไม่พรือแล้ว มึงเลี้ยงไปนั่นอยู่ เมาแล้วบ้าแม่หม้าย ไม่รู้เรื่องอายุทำนี้ทำได้แล้ว ที่หน้าที่หน้าเลยนั่นก็แม่หม้ายแต่ว่าหลายคนนะ มึงเร็วแรงก็ขึ้นมานะ มึงแหลงตามนี้แล้วกูไปเถียงแหลงมันพรือตามไปเถียง นี่ก็เรียกว่า เท่ง เท่ง ก็บอกว่าแล้วว่า อะไรที่ว่าเราทำไปแล้วนี่ ไม่เดือดร้อนไปแล้วนี่ ก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่น ก็ว่าดีใช่ไหมเท่ง ไม่ใช่ กูหนุกไปปานนั้นแล้ว ร้องเพลงอันเดียววะ ร้องเพลงให้หนุกเนี่ย ร้องเพลงไวพจน์ กูชอบเพลงลาบวช ไวพจน์ลาบวชนะ ไหนลองเลยสักทีที่ไวพจน์ลาบวชเนี่ย ก็ร้องได้ไอ้หนูนุ้ย เดี๋ยววันนั้นนะ เป็นตามที่เราว่า เมื่อกูบอกมึงไอ้เท่ง ทำได้ได้ เสียงก็ไม่เพราะ เสียงยังเท่ง ร้องเลย
21 มิถุนา ตามสัญญาครั้งก่อนว่าจะบวชแน่นอน บวชตอนปีนี้ ลาแฟนๆ ทั่วท่าน ไวพจน์หวังดี จะไปที่ไหน รักแล้วทุกคน มาบ้านบางเปีย ขอบคุณทุกท่านที่มาชมหนังในค่ำคืนนี้ นายเท่งดีใจ รักจริงมีกินมีใช้ ทุกคนสร้างกุศลให้ทั่วหน้ากัน ขอบคุณนะหมอนัน ขอบคุณเจ้าภาพ บางน้องบ่าวของเรา ขอบคุณเจ้าภาพ ลืมชื่อเสียแล้ว ไม่รู้ยังไง ถึงเจ้าภาพ นายบุญมาก นางอุไร นะหมอนั้นไปรับหนังมา เพื่อแสดงในวันนี้นา เรามาแสดงจากบ้านลำปำมาสู่บางเปีย จากบ้านลำปำมาสู่บางเปีย แล้วกูร้องเพลงอะไร เพลงลาบวช เพลงบางเปียเสียแล้ว
เพลงตายาย ออกเพลงบวชพระไปบอกเพลงบางเปียเสียแล้ว เท่ง นี่เลยก็เรียกว่าชีวิตไอ้เท่ง <laughs> เท่งทำพรือมาเลย มาแม่ไม้เรา